ผมบริสุทธิ์ใจนะครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับผมอะนะครับผมก็ทำงานมานานแล้วถ้าถ้าถ้าผมมีก็คงจะมีไปนานแล้วมันไม่ใช่มีแค่วันนี้นะครับก็เหมือนที่ผมบอกว่ามันเป็นการเมืองในตรนะครับนะมันเป็นการเมืองในตรนะครับเพราะปกติถามว่าทำไมตั้งนานมันไม่เกิดมันก็มาเกิดช่วงนี้นะครับนะหาคนสั่งไม่ได้ นะครับหาคนสั่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้ว นะครับ
แจกไว้เลยสองหลังเนี่ย ไม่เราเรามีเจ้าที่เราอยู่แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้ามาเข้าไปเลย อีกชุดนึงอะ ไม่ไม่ให้แบ่งก่อน cover ไว้ก่อนคุมคุมไว้ก่อน
ค้น นะครับอ่านะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ นี่ ผม ผมไม่ค้นนะ คุณกลับไปเลยไป นะคุณกลับไปเลยผมไม่ให้ค้น นะ ผมผมไม่ให้ค้น นะครับ ดูเนี่ย ในหมายค้นเนี่ยนั้น ไม่มีชื่อของผม นะครับนะเพราะฉะนั้น การขอหมายค้นเนี่ยนะ เป็นการขอค้นเป็นการขอหมายค้นโดย ไปหลอกศาล นะครับ นะเป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริตนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ย นะเป็นการขอหมายค้นเนี่ย เพียงแค่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ นะแต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม ทั้งที่ตำรวจทั้งหมดก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ ใครก็รู้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการไปหลอกศาลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือจะค้นบ้านผมเนี่ยผมก็ให้ค้นหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะฮะเข้ามาค้น นะครับเมื่อเช้าค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าการจะค้นบ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานมันต้องมีเส้นเงิน นะครับวันนี้มันไม่มีเส้นเงินไปถึงผมสักเส้นหนึ่ง นะแต่ ไปขอหมายศาลนะครับอ ขอหมายศาลเพื่อจะค้นบ้านผม นะครับนะโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ผมอาจจะทำคดีเยอะนะครับอาจจะกระทบกระทั่งหลายส่วนคดีกำนันนกก็ตามคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องรับแรงกระแทกในแบบนี้นะครับหาคนสั่งไม่ได้ นะครับหาคนสั่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้ว นะครับ ส่วน ในส่วนตำรวจทั้งหมดนะที่ถูกออกหมายจับไปก็เป็นลูกน้องผมทั้งหมดนะครับนะ ก็ในลูกน้องเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูเส้นเงินของลูกน้องนะว่าคุณเนี่ย ไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จริงหรือเปล่า นะลูกน้องใครคนนั้นก็ต้องไปพิสูจน์เอา นะครับถ้าลูกน้องทำผิดนะคือผมเนี่ยยังไปจับ ตำรวจทั้งประเทศได้ ถ้าลูกน้องทำผิดก็มันก็ต้องจับ ก็ต้องรับสภาพ นะครับนะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
มองยังไงคะลูกน้องคนสนิทถูกจับเกือบหมดเลยอะ
ก็ เเขาบอกว่ามีไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไป อธิบายให้ได้ว่าเกี่ยวข้องเว็บพนันเกี่ยวหรือเปล่าเส้นเงินมันเกี่ยวหรือเปล่านะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เกินเรื่องการเมืองในตรนะครับ นะ นะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนว่า วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ลูกน้องทั้งหมด โดนก็ต้องโดนนะครับแต่เราก็ต้องต้อง ต้องเชื่อมั่นลูกน้องนะครับเพราะลูกน้องเหล่านี้เป็นชุดทำงานนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะเหมือนกันนะครับแต่ถ้า สืบสวนสอบสวนถ้า ไซเบอร์หรือ พี ซี ซี เขาพบว่ามันมีเส้นเงินที่เกี่ยวพันกับ เว็บพนันจริงนะครับผิดจริงผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีอาญา นะครับนะมันมันก็ต้องว่าไปมันต้องแยกส่วนลูกน้องคนไหนถ้าผิดผมไม่ปกป้องหรอกครับ นะแต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะแต่อันดับแรกอันดับแรกก็คือว่า ไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม นะครับเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน นะแล้วผมมีแต่ปราบผู้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการการดิสเครดิตนะครับนะการทำให้ผมเสียชื่อแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บั่นทอนการการทำงานนะครับเพราะผมก็ทำงานอยู่แล้วปกติวันนี้ก็ออกมาทำงานปกติถามว่าเอ่อเรื่องนี้เจอมาเยอะแล้วนะครับนะ
ส่วนลูกน้องครับลูกน้องที่ครับ
เจอ
ในตำแหน่งเอ่อว่าที่ตำแหน่ง ผบตรหรือเปล่าคะ
คือต้องเรียกว่าผมเนี่ยทำงานเยอะนะครับนะก็มันก็จะไปเกี่ยวพันกับคนหลายคนนะครับนะเออนะครับมันก็แน่นอนนะครับมันก็ไปไปขัดผลประโยชน์คนหลายส่วนอ่าอันนี้ต้องพูดกันตรงกันนะครับนะ คือผมต้องเรียกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยงเอ่อผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่าเอ่อใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียกว่าผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะเราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับมันก็มีแค่นั้นนะครับ